เรื่องหนึ่งที่คนสนใจกันมากตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรผมไม่ถามว่าจะเป็นใครนะแต่ว่ายืนยันได้หรือไม่ว่าก้าวไกลจะไม่ปล่อยตำแหน่งนี้ให้พรรคอื่นที่เป็นพรรคร่วมแน่นอน
เองก็คิดว่ามันก็เป็นตามกระบวนการการเจรจาแต่ว่าถ้าบอกถามว่าพรรคก้าวไกล อยากได้ตำแหน่งนี้ไหมไว้กับไว้ไว้กับพรรคก้าวไกลเนี่ยเราก็อยากได้ตำแหน่งนี้นะคะเพราะว่าเราเห็นสี่ปีที่ผ่านมาหรือว่าในในอดีตเนี่ยประวัติศาสตร์ของการเมืองไทยเนี่ยตำแหน่งนี้ก็เป็นตำแหน่งที่มี เรียกได้ว่าชี้เป็นชี้ตายได้นะในหลายๆวาระในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีในเรื่องของการอำนาจในการบรรจุวาระต่างๆเข้าสู่สภานะคะรวมไปถึงกลไกของ สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรที่จะทำหน้าที่ในการฟื้นฟูส่งเสริมประชาธิปไตยได้อีกเยอะมากเราก็เลยคิดว่าเราอาจจะเราจำเป็นที่จะต้องได้ตำแหน่งนี้เอาไว้กับพรรคก้าวไกลค่ะ
แต่ถึงเวลาถ้ามีรู้มีใครต่อรองเหมือนกับที่เคยเจอใน เอ็ม โอ ยู มาแล้วอะไอ้เส้นแบ่งของก้าวไกลที่จะไม่ยอมถอยไปมากกว่านี้แล้วมันมันจะคือตรงไหน <laughs> เพราะว่าตอนแถลงข่าว
เดี๋ยวก็
เอ็ม โอ ยู ก็เจอมาแล้วนะถ้าไม่ยอมไม่ได้แถลงข่าวนะก็ เลทไปเรื่อยๆนะ
จริงๆก็มันก็คงจะเป็นในในขั้นตอนกระบวนการเจรจาทั้งหมดนะคะว่าทั้งด้วยกระทรวงด้วยนโยบายด้วย หรือว่าเรื่องของตำแหน่งอื่นๆด้วยว่าว่าจะจัดสรรกันยังไงนะคะก็ก็ยังคงต้องคุยกันอีกหลายยกเนาะกว่าที่จะ โหกว่ากกตจะรับรองก็ยังคงมีเวลาอีกประมาณห้าสิบกว่าวันที่จะที่จะพูดคุยเจรจาต่อรองกันไปค่ะ
คิดว่ายังมีเวลาในการคุยนะครับช่วงช่วงท้ายนี้อยากให้คุณสิริกัญญาสื่อสารถึงคนที่ไม่ได้เลือกพรรคก้าวไกลเอ่อไม่รู้คุณสิริกัญญาได้ข่าวสารทางไลน์อะไรบ้างหรือเปล่าผู้สูงอายุมีความกังวลนะเอ่ออเมริกาจะมาตั้งฐานทัพ เราจะไปอยู่กับข้างเขาเดี๋ยวเราจะเป็นยูเครนบางคนบอกว่าต้องหาประเทศอื่นอยู่กันหมดแล้ว ข้าราชการก็กลัวจะยุบส่วนราชการส่วนภูมิภาคกำนันผู้ใหญ่บ้านจะไม่มีอีกแล้วคือไม่ต้องลงรายละเอียดเป็นเรื่องกันแล้วกันนะแต่เขาเกิดความกังวลแบบนี้พอ เจอของใหม่อะนโยบายของก้าวไกลที่ไม่เหมือนใครเกิดความรู้สึกกังวลว่าโหความเปลี่ยนแปลงที่มันจะเกิดขึ้นข้างหน้าภายใต้รัฐบาลก้าวไกลเนี่ยเขาจะปรับตัวได้ไหมอยากจะสื่อสารถึงคนเหล่านี้ยังไงครับ
ค่ะมันก็ต้องแบ่งเป็นสองเรื่องนะบางเรื่องอาจจะเป็นเกิดจากการตีความจากนโยบายแต่บางเรื่องเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นข่าวปลอมมันเป็น fake news เลยยกตัวอย่างเช่น เรื่องของการที่อเมริกาจะมาตั้งฐานทัพในประเทศไทยดิฉันก็ไม่รู้ว่าสามร้อยนโยบายมันมีข้อไหนนะที่มันจะสื่อถึงเรื่องนั้นนะแล้วก็ถ้าถ้าเราวิเคราะห์ในภูมิรัฐศาสตร์จริงๆเนี่ยอเมริกาไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะมาตั้งฐานทัพ
เรามีค่าอะไรขนาดนั้น
ในไทยเราไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งเราไม่ได้เป็นอยู่ในศูนย์กลางของความขัดแย้งในทะเลจีนใต้หรือว่าหรือว่าอะไรเลยนะคะดังนั้นเนี่ยอันนี้มันไม่เป็นเป็นเรื่องที่มันไม่มีมูลแล้วก็โอเคเดี๋ยวเราจะคงต้องมีการชี้แจงในเรื่องของการที่จะช่วยเช็คในเรื่องของข่าวปลอมกันไป แต่ว่าอีกในเรื่องที่อาจจะเป็นเรื่องที่ประชาชนอาจจะตีความออกจากนโยบายนะคะก็ขอให้ได้ลองสอบถามเข้ามานะคะหรือว่าอะไรเดี๋ยวก็สามารถที่จะอธิบายในรายละเอียดได้นะคะการยกเลิกส่วนภูมิภาคเนี่ยไม่ได้ทำกันง่ายๆต้องมีการต้องมีแผนก่อนนะก็มีการทำประชามติว่าประชาชนเนี่ยจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยว่าจะยกเลิกส่วนราชการส่วนภูมิภาคหรือไม่นะคะมีเรื่องอะไรอีกผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านนี่เราตอบไปหลายรอบแล้วเพียงแค่ก็แค่เปลี่ยนนายนะคะจากเดิมอยู่กับ
ตีความนะ
กรมการปกครองก็มาอยู่ที่กับส่วนท้องถิ่นแทน
ครับ
นะคะมีเรื่องอะไรอีกที่คนน่าจะกังวล
ถอนทหารออกจากสามจังหวัดแบบนี้เออ
อ๋อนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นมันยังต้องมีกระบวนการ process ของมันอยู่นะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยหลายๆนโยบายของพรรคก้าวไกลเราก็มีสามร้อยกว่านโยบายนะคะแต่ว่าเราไม่ได้ได้สสห้าร้อยคนก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกเรื่องที่พรรคก้าวไกลจะสามารถที่จะบรรจุ แน่นอนว่าเห็นละในวาระร่วมไม่สามารถที่จะบรรจุทุกอย่างได้ ต่อมาเดี๋ยวก็คงจะมีเรื่องของการจัดสรรกระทรวงอะไรต่างๆก็อาจจะเอ๊ะทำไมประกาศเรื่องนี้ก็คือสามร้อยนโยบายเนี่ยมันสำหรับคุมของทั้งครม.เนาะ
อันนี้สื่อสารถึงคนที่เลือกด้วย
<laughs> สำหรับหนึ่งคนที่เลือก
ให้เข้าใจด้วยว่าอะไรทำได้ทำไม่ได้ก็ต้องดูคะแนนเสียงตัวเองด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็
แม้ว่าจะมาเป็นที่หนึ่งก็ไม่ใช่ว่าทำได้ทุกอย่าง
แต่แน่นอนใช่แต่แน่นอนว่าเราก็พร้อมที่จะผลักดันด้วยกลไกต่างๆ